ญาติธรรมก็ต้องเลื่อนฐานเนาะติกมาศก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนเคี่ยวเข็นเนาะเลื่อนฐานอ่ะพ่อครูบอกพวกเราเป็นอนาคามีอนาคามีจริงๆต้องอยู่บ้านให้น้อย อยู่ที่ไหนให้มาก ต้องอยู่วัดอยู่กองกลางให้มากมาประชุมกันให้มากประชุมทุกครั้งก็มีงานเราต้องทิ้งบ้านช่องเรือนชานนั้นไม่ทิ้งวันนี้เดี๋ยวเราก็ต้องทิ้ง ตายทิ้งไง ตายทิ้งเผาอยู่ที่บ้านโดดเดี่ยวดนตรีเป่าป้อนแป้นได้ยินไหมไม่ได้ยินสู้เราทิ้งตั้งแต่เป็นๆทิ้งตั้งแต่เป็นๆแล้วคนที่บ้านเขาจะแข็งแรงเองนะเราจะต้องเลื่อนฐานมาเข้าสู่ภูมิของผู้ที่ละบ้านช่องเรือนชานและทรัพย์สลิงคารแล้วก็มารวมกันสร้างพลังของสังคมให้ร่มเย็น ให้เห็นเป็นจุดเล็กๆเป็นรูปธรรมมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเนี่ย เราจะสร้างบารมีด้วยการร่วมรวมกัน ทำสิ่งที่ควรทำ ในช่วงชีวิตของเรา